ชงนีชูยุ่งวุ่นวายจนแม้นมี10ร่างก็ไม่เพียงพอ ก่อนพระอาทิตย์ขึ้นมันต้องวิ่งไปที่น้ำตกสวรรค์เพื่อฝึกพลังลมปราณโดยฝึกวิชาสะกดวิญญาณเป็นอันดับแรก จากนั้นจึงฝึกพลังลมปราณที่มาจากการก้าวเท้าในระบำหน้ากาก จากนั้นมันจะฝึกวิชาของเทพบุตรประหารฟ้าและยังมีวิชาของราชามารห้าพิษวิชาเงาหมอกมหานาที ความร้ายกาจของวิชาฝีมืออยู่ที่ฝึกปรือและศึกษา ตอนนี้มันกำลังฝึกปรืออย่างค่ำเคร่ง วิชาฝีมือเงาหมอกมหานาทีแท้ที่จริงเป็นเพลงเท้าอันลึกล้ำชุดหนึ่งประกอบด้วย9กระบวนท่า ขาตัดเหล็ก ขาเคลื่อนคล้อย ขาไกวบุตร ขารื่นร่ม ขาจิตมุ่ง ขานินมรณา ขาสถานภา ขาบุปผากระจายและขาทองคำ แต่ละกระบวนท่าเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงอย่างพิสดารลึกล้ำยากจะเข้าใจได้ แม้แต่โมจีนาเองก็มิอาจเข้าใจได้จนถึงขั้นสุดท้าย วิชาเงาหมอกมหานาทีหากฝึกปรือจนสำเร็จไม่ทราบว่าร้ายกาจปานใด มิน่าเล่าจอมดาบภูษาขาวของสำนักช้องซองจึงพ่ายแพ้แก่วิชานี้ ชงนีชูรู้แล้วว่าตนเองไม่ต่างจากกบในก้นบ่อ เพียงใช้อาวุธอย่างคล่องแคล่วและฉาบฉวยกลับคิดว่าตัวเองสูงเสียดฟ้าแล้ว หากโมจีนาลงมืออย่างเต็มที่จริงๆมันมีแต่ต้องจบชีวิตลง ชงนีชูรู้แล้วว่าวิชาฝีมือสุดยอดที่แท้จริงคืออะไร หลังจากฝึกพลังลมปราณและวิชาต่อสู้ก็เป็นเวลาฝึกวิชาตัวเบา ทุ่งหญ้ากว้างเป็นที่พักอาศัยของพวกสัตว์ทั้งหลาย นั่นหมายความว่าเป็นสถานที่ที่อันตรายมากด้วยเช่นกัน ชงนีชูเลือกที่จะวิ่งไปยังจุดที่อันตรายเท่านั้น โพรงงูพิษสีเขียว อ้าวพวกเจ้าสบายดีหรือไม่ ชงนีชูวิ่งเข้าไปกลางโพรงงู งูพิษสีเขียวคงตกใจรีบแผ่แม่เบี้ยแล้วฉกกัดเข้าไปที่ข้อมือของชงนีชูอย่างรวดเร็ว <laughs> ช่างดุร้ายนัก ชงนีชูวิ่งหลบไปมาในโพรงงูอย่างสนุกสนาน ที่นี่เป็นที่ที่สร้างความตื่นเต้นให้แก่ชงนีชู หากมันก้าวพลาดแม้เพียงก้าวเดียวชีวิตของมันต้องเป็นอันจบสิ้น แต่ความตื่นเต้นนี้กลับยิ่งกระตุ้นอารมณ์ของมันได้ดียิ่งกว่าการฝึกปรือเช่นปกติ การฝึกปรือวิชาตัวเบาในสถานที่อันตรายเช่นนี้ทำให้มันมีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วยิ่ง เมื่อวิ่งวนรอบทุ่งหญ้าหนึ่งรอบก็ถึงเวลาสาย ชงนีชูรับประทานธัญพืชเป็นอาหารเช้า ระหว่างที่ฝึกวิชาฝีมือจำเป็นจะต้องลดอาหารที่สุกด้วยความร้อน ผู้นับถือศาสนาพุทธไม่รับประทานเนื้อสัตว์ ผู้นับถือลัทธิเต๋าก็ไม่รับประทานเนื้อสัตว์ แต่ความหมายของการไม่รับประทานเนื้อสัตว์ของทั้งสองมีความเชื่อแตกต่างกันออกไป การที่พุทธศาสนาไม่รับประทานเนื้อสัตว์เป็นเพราะไม่ต้องการเบียดเบียนชีวิตของผู้อื่นแต่ลัทธิเต๋าต้องการขจัดพลังที่ขุ่นมัว และพลังที่ขุ่นมัวนี้มีผลต่อการฝึกปรือพลังลมปราณอันบริสุทธิ์ หลังจากจัดการเรื่องอาหารเช้าแล้วชงนีชูก็เดินทางไปยังน้ำตกสวรรค์อีกเพื่อครุ่นคิดถึงมรรคาวิชาฝีมือและฝึกปรือพลังลมปราณที่ใต้ธารน้ำตกอีกรอบ จากนั้นก็ถึงเวลาอาหารกลางวันพอดี ชงนีชูหาพวกธัญพืชต่างๆกินเช่นกันแล้วกลับเข้าไปยังน้ำตกสวรรค์อีกครั้ง ตกตอนบ่ายมันฝึกวิชาฝีมือหนึ่งดัชนีชี้สวรรค์กระบวนท่าพายุสถานฟ้า36กระบวนท่า วิชาดาบโลหิตหลังรินจนท้องฟ้าเริ่มมืดลง เมื่อพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วชงนีชูฝึกพลังลมปราณอีกครั้งก่อนจะกลับไปยังที่พักเพื่อใช้เวลาอันแสนสุขสบายที่สุดในหนึ่งวัน ทุกคนพร้อมหน้ากันรับประทานอาหารสนทนากันเรื่องสัพเพเหระบางครั้งก็ถกเถียงกันแต่ก็นับว่าเป็นบรรยากาศอันสงบสุขยิ่ง วันเวลาของชงนีชูผ่านไปเช่นนี้
ข้าพเจ้าปรารถนาฝึกวิชาฝีมือ
ว่ากระไร
ในเมื่อสามีของข้าพเจ้าศึกษาวิชาฝีมือ ข้าพเจ้าก็ต้องศึกษาด้วย
นี่เจ้าช่วยหยุดเรียกข้าพเจ้าว่าสามีสักทีได้ไหม
ทำไมหรือ
ข้าพเจ้ากระดากใจ
ท่านแม่บอกว่า
ว่าอันใด
คนเช่นเจ้ากลับมากเล่ห์กลอยู่บ้าง ดังนั้นจะต้องควบคุมให้อยู่หมัดตั้งแต่แรก ฉะนั้นข้าพเจ้าจะต้องฝึกวิชาฝีมือติดตัวเอาไว้ ต่อไปหากมีสตรีมาพัวพันท่าน ข้าพเจ้าสามารถให้อภัยท่าน แต่เหล่าสตรีที่มาติดพันท่าน
ชงนีชูไม่อาจกล่าววาจาใด ออรินเรียนรู้ธรรมเนียมประเพณีของยุทธภพภาคกลางมากขึ้น ตั้งแต่นางมาอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้นางศึกษาและเรียนรู้ว่าคนในยุทธภพภาคกลางคิดเช่นไร แพรกึมหยังถ่ายทอดความรู้หลายอย่างให้แก่ออริน นักฆ่าดัชนีอสูรเองก็สอนตัวอักษรให้ออรินทั้งยังสอนการวาดภาพให้ด้วย โอ้ย ต่อไป เราคงลำบากมากแล้ว ชงนีชูกล่าวพลางทอดถอนใจ วันเวลาผ่านไปทุกคนกำลังวิตกกังวล เมื่อคิดถึงวันที่จะต้องเดินทางกลับไปยังยุทธภพภาคกลาง ที่แห่งนั้นมากด้วยภยันตรายอย่างสุดจะคาดคิดได้ ยังมี หากมีคนล่วงรู้ว่ามันคือคนที่หลุดรอดจากบทลงโทษ10ประการ พรรคธรรมะทั้งหลายคงไม่ปล่อยปละละเว้นมัน เราถูกไล่ล่ามามากพอแล้ว เมื่อกลับเข้าไปในยุทธภพภาคกลางอีก เราจะไม่ยอมเป็นฝ่ายถูกไล่ล่าเพียงฝ่ายเดียวอีกต่อไป ชงนีชูใช้ทุกวินาทีในการฝึกซ้อมวิชาฝีมืออย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นฤดูฝนที่มีพายุฝนตกลงมาอย่างหนัก หรือแม้แต่ฤดูแล้งที่มีแต่แสงแดดส่องจ้าตลอดทั้งวันก็ตาม ชงนีชูกลั้นหายใจ ปากของมันอยู่ใต้น้ำโผล่พ้นผิวน้ำแค่ส่วนตากับหน้าผากเท่านั้น ปลิงเกาะติดอยู่ที่ตัวมันตอนแรกมีแค่ตัวเดียวแต่ในที่สุดตอนนี้ปลิงหลายสิบตัวเกาะตัวมันแล้วดูดเลือดมันอยู่บางตัวเกาะติดอยู่ที่หน้าผากแล้วค่อยๆขยับมาตรงคิ้ว แต่ชงนีชูกลับไม่ขยับไม่แม้แต่กระพริบตา เม็ดฝนเริ่มสาดลงมา สายฝนที่ตกลงมาจากข้างบนลงล่างตกกระทบหนองน้ำชงนีชูไม่ยอมเคลื่อนกายออกมาจากหนองน้ำมันยืนนิ่งราวกับรูปปั้น กระต่ายวิ่งหลบฝนเหยียบใบไม้ลื่น ชงนีชูค่อยๆเคลื่อนตัวลงไปในหนองน้ำจนมิดศีรษะ โมจีนาอุทานออกมา เมื่อมันรู้สึกตัวจุดที่กลางหลังของมันก็ถูกแตะเบาๆโมจีนาเจ้าตายแล้ว ชงนีชูกระซิบที่ข้างหูของมัน ฮ่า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 เจ้ากลับเร้นกายได้อย่างมิดชิดนักร้ายกาจร้ายกาจยิ่ง เจ้าอย่าได้ส่งเสียงดังไป เราเป็นคนแรกที่เจ้าจับได้ใช่หรือไม่ โมจีนาไม่ได้ยินคำตอบอีกฝ่ายเร้นหายไปตั้งแต่เมื่อใดไม่ทราบได้ งูลายจุดเลื้อยมาใกล้ชงนีชู มันมีขนาดเล็กและผอมหัวของมันเป็นสามเหลี่ยม งูตัวนั้นเลื้อยผ่านชงนีชูไปเหมือนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชงนีชูอยู่ตรงนั้น เม็ดฝนกระหน่ำลงมาบนต้นไม้ เสียงกระรอกวิ่งขึ้นบนต้นไม้ถูกเสียงฝนตกกลบทับเสียสิ้นแต่ชงนีชูกลับได้ยินเสียงมันอย่างชัดเจน ร่างของชงนีชูหายไปอย่างรวดเร็วประดุจสายหมอกและวินาทีนั้นเอง ธนูดอกหนึ่งพุ่งมาตรงที่ชงนีชูนั่งอยู่เมื่อสักครู่นี้ ธนูดอกนั้นพุ่งมาด้วยความเร็วสูงแต่ไม่อาจโดนตัวอีกฝ่าย นักฆ่าดัชนีอสูรรู้สึกถึงอันตรายที่กำลังคืบคลานเข้ามา มันก็เป็นมือสังหารผู้หนึ่งไม่อาจเสื่อมเสียหน้าได้ นักฆ่าดัชนีอสูรโคจรกำลังภายในเปิดโสตประสาทการรับรู้ทั้งห้า เวลา10 ปีผ่านไปวัยประดุจโกหกจุดแทกอหยอนที่โดนแพกึมหยังทำร้ายดีขึ้นมากพลังฝีมือของมันใกล้เคียงกับก่อนได้รับบาดเจ็บแล้ว ฮะ ไม่อยู่หรือ ไม่มีใครอยู่รอบๆแต่กระนั้นนักฆ่าดัชนีอสูรก็ไม่เคลื่อนไหว เคลื่อนไหวก่อนถูกสยบก่อนเราต้องไม่เคลื่อนไหวก่อน นักฆ่าดัชนีอสูรล้วงมือเข้าในอกก่อนจะล้วงกระรอกออกมาหนึ่งตัวแล้วปล่อยมันขึ้นไปบนต้นไม้ กระรอกรีบวิ่งขึ้นไปบนต้นไม้อย่างรวดเร็ว นักฆ่าดัชนีอสูรง้างธนูอีกครั้งมั่นใจว่าอีกฝ่ายต้องไล่หลังกระรอกไป แล้ววินาทีนั้นเอง นี่มัน สายธนูที่ดึงจนสุดล้าไม่อาจยิงออกไปได้ ท่านพ่อ ท่านตายแล้ว น้ำเสียงของชงนีชูกระซิบที่ข้างหู นี่จะรู้ได้อย่างไรว่ากระรอกนั่นเป็นกลลวง นักฆ่าดัชนีอสูรเคยเป็นมือสังหารแต่ตอนนี้มันกลับพ่ายแพ้กับเด็กหนุ่มวัย20 ปีผู้หนึ่ง ชงนีชูไม่ยอมตอบคำถาม นักฆ่าดัชนีอสูรหันหลังกลับไป ข้างหลังมันหามีใครไม่ เจ้าเด็กผู้นี้ <laughs> ในที่สุดนักฆ่าดัชนีอสูรก็ระเบิดเสียงหัวเราะออกมา และตอนนั้นเองนักฆ่าดัชนีอสูรได้ยินเสียงใบไม้แหวกอากาศ โอ้ย เสียงยูฮเวร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด เด็กสาวที่มีอายุเพียงแค่10 ขวบอย่างออรินตอนนี้เติบโตเป็นสาวสะพรั่งวัย20แล้ว นักฆ่าดัชนีอสูรก็มีอายุมากถึง60 ปี แพกึมหยังนั้นเล่าตอนนี้นางเป็นสตรีวัยกลางคนที่มีอายุ46 ปีแล้วศีรษะของโมจีนาแซมไปด้วยผมหงอกขาว ยูกูอายุ39ยูฮเว36ทุกคนมีอายุเพิ่มขึ้น มีสิ่งใหม่ที่ท้าทายรออยู่ข้างหน้านั่นทำให้พวกมันผ่านวันเวลาอย่างไม่เปลี่ยวเหงา ชงนีชูเข้ามาในชนเผ่าฮงนีแต่ไม่กล้าเข้าไปยังบ้านหลังใหญ่ได้แต่ยืนลังเลอยู่ข้างนอก หลังจากวันที่ได้รับหมูเป็นสินสอดแต่งงานทำให้ข้อห้ามต่างๆที่เคยตกลงกันไว้กับชนเผ่าฮงนีคลายลงก็จริงแต่มันก็รู้สึกแปลกประหลาดอยู่บ้าง ออริน เจ้าจงทำเพื่อเราสักครั้ง ชงนีชูพยายามข่มใจเอาไว้ ระหว่างนั้นมันได้รับความช่วยเหลือจากชนเผ่าฮงนีไม่น้อย ชนเผ่าฮงนีทั้งหลายต่างพากันคิดว่าชงนีชูจะมาเป็นสามีของออริน ดังนั้นเมื่อออรินอายุ 18 ปีแล้ว แต่ยังไม่แต่งงานก็ยังไม่มีใครประหลาดใจ หากคนเราไม่รู้จักความกตัญญูรู้คุณ ก็นับว่าไม่ต่างอะไรจากเดรัจฉาน แม้จากไปก็ต้องพยายามให้เกิดความหมางใจให้น้อยที่สุด เจ้าจงไปร่ำลาให้ถูกต้องเถิด มันไม่คิดละเลยคำสอนของบิดามารดา หากชงนีชูกับพวกลอบหนีไป ออรินจะต้องพ้นจากตำแหน่งหัวหน้าเผ่า นางจะต้องกลายเป็นสตรีคนแรกของชนเผ่าฮงนีที่ถูกบุรุษทอดทิ้ง ซึ่งอาจนำมาสู่การฆ่าตัวตายได้ แต่แรกมันคิดจะกล่าวว่า มันมีธุระต้องไปสะสางในเขตยุทธภพภาคกลาง เพียงไม่กี่ปีมันจะกลับมา แต่มันทำเช่นนั้นไม่ได้ เพราะมันรู้จักออรินดี นางคือสตรีที่จะรอคอยมันหากสัญญาว่าไม่กี่ปีจะกลับมา ยุทธภพภาคกลางมากอันตราย ชงนีชูยังไม่เคยลืมเลือนวันนั้นเมื่อ10 ปีก่อนเลย วันที่โดนสำนักประตูสวรรค์มรณะไล่ล่า วันที่โดนพรรคกระยาจกไล่ล่า ความทรงจำเหล่านั้นทำให้ชงนีชูมิอาจรอช้าได้อีกต่อไป วันเวลาหลังจากนี้คือวันเวลาที่มิอาจล่วงรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แม้ไม่รู้ว่าโซโกคือใคร แต่หากสั่งให้มันเป็นมือเท้าของโซโก มันก็ต้องเป็นไปตามนั้น เพราะมันคือความกตัญญูกตเวทีที่ควรต้องตอบแทนแก่บุคคลที่มอบความรักและความปรารถนาดีให้มันมาโดยตลอด ออริน หวังว่าเจ้าจะเข้าใจเรา ข้าพเจ้าขอสละตำแหน่งหัวหน้าเผ่าคนต่อไป และคำกล่าวที่ครูแม็กกังวลมาโดยตลอดก็หลุดออกมาจากปากออรินในที่สุด ตำแหน่งของหัวหน้าเผ่าสืบทอดต่อกันมาในตระกูล ครูแม็กเองก็ได้รับตำแหน่งนี้มาจากมารดา แล้วมอบต่อให้แก่ออริน และออรินจะต้องมอบตำแหน่งนี้ต่อให้แก่บุตรสาวของนาง หากตอนนี้ออรินจะสละตำแหน่งนี้ ต่อไปตำแหน่งหัวหน้าเผ่าจะต้องตกไปอยู่ในตระกูลอื่น หากออรินจะสละตำแหน่งหัวหน้าเผ่าคนต่อไป ท่านหัวหน้าเผ่าก็ต้องสละตำแหน่งด้วย แม่เฒ่าประจำเผ่าเอ่ยขัดขึ้นมา สิ่งนี้คือธรรมเนียมของชนเผ่าฮงนี แม้เรื่องนี้จะยังไม่เกิดขึ้น แต่หากหัวหน้าเผ่ารุ่นถัดไปไม่รับตำแหน่ง หัวหน้าเผ่าคนปัจจุบันก็ต้องสละตำแหน่งด้วย เพื่อให้ตระกูลอื่นได้ครองตำแหน่งนี้แทน ครูแม็กถอนหายใจยาว ดูท่าทางออรินจะตัดสินใจแน่วแน่แล้ว นางจะตามชงนีชูเข้าไปในเขตยุทธภพภาคกลาง ไปยังดินแดนประหลาดที่บุรุษจะเป็นฝ่ายปกครองสตรี ประดุจตัวอย่างจากนักฆ่าดัชนีอสูรและแพกึมหยัง
ท่านหัวหน้าเผ่าต้องแสดงเจตนารมณ์ให้ชัดเจน
แม่เฒ่าประจำเผ่าฮงนีกล่าวเกลี้ยกล่อม
ให้พวกเจ้าเลือกหัวหน้าเผ่าคนต่อไป
ครูแม็กตัดสินใจละทิ้งทุกสิ่งอย่าง
นี่มัน เฮ้ย
ชงนีชูที่ลอบฟังเรื่องราวอยู่หน้าบ้านถอนหายใจออกมาอย่างหมดแรง ครูแม็กเองก็เป็นสตรีที่งดงาม ตอนที่นางยังสาว บุรุษของชนเผ่าฮงนีมากมายพยายามทุกวิถีทางเพื่อจะมัดใจนางให้ได้ จึงทำให้นางส่งหมูไปให้สามีถึง4คนด้วยกัน และหนึ่งใน4คนคือบิดาของออริน บิดาของออรินมีความสามารถทางการต่อสู้แต่ต้องตายไปตอนต่อสู้กับชนเผ่าอัมยอนที่เขตซูฮวันบง ตอนนั้นออรินยังอยู่ในครรภ์ครูแม็ก นางไม่เคยเห็นแม้แต่หน้าตาของบิดา
ข้าพเจ้า มิอาจส่งนางไปเพียงลำพัง
คำของครูแม็กทำให้ชงนีชูหน้าซีดเผือดหรือว่า
เราจะตามนางไป
สามีคนอื่นๆแสดงเจตนาว่าจะไม่ติดตามครูแม็กไปแต่ก็ไม่ต้องการให้ครูแม็กจากไป พวกมันอาศัยและมีชีวิตอยู่ภายใต้ร่มเงาของครูแม็กแต่หากนางจากชนเผ่าไปพวกตนจะอยู่เช่นไร ความจริงครูแม็กเองก็เช่นกันแต่นางไม่อาจให้ออรินไปเพียงลำพังได้ถึงแม้จะมีชงนีชูอยู่ข้างๆนางก็ตาม
ออริน เราจะไปกับเจ้า
ครูแม็กตัดสินใจ บุตรที่นางให้กำเนิดมีถึง9คนชาย7หญิง2บุตรชายทั้งหลายต่างแต่งงานมีเหย้ามีเรือนกันหมดแล้วพวกมันเหล่านั้นจะอาศัยอยู่บ้านฝ่ายหญิงจนวันตาย พี่สาวของออรินตายด้วยโรคร้ายตั้งแต่อายุได้3ขวบ ถึงแม้นางจะให้กำเนิดบุตรหลายคนแต่บุตรที่นางรักถนอมที่สุดคือออริน
โอ้ย นี่สวรรค์ลงโทษเราหรือไร
ชงนีชูลอบร่ำร้องในใจ ทันทีที่ชงนีชูออกมาข้างนอกปรากฏบุรุษสองคนขวางหน้ามันไว้ มันคือหมัดเหล็กยอกซอกและพีบูผู้เฉลียวฉลาด ยอกซอกเอ่ยปากก่อน ข้าพเจ้าขอติดตามไปด้วยข้าพเจ้าได้รับอนุญาตจากภรรยาแล้ว ไม่ได้ ยุทธภพภาคกลาง ทันใดนั้น ออรินปรากฏกายจากด้านหลัง กล่าวขัดขึ้นมาว่า
ข้าพเจ้าบอกมันเองว่าหากต้องการตามไปก็ไปด้วยกัน ไม่เห็นมีอันใดไม่ได้
ชงนีชูแทบจะคลั่งใจตายไปในบัดดล แล้วพีบูเล่า พีบูกล่าวว่า หากท่านแต่งงานเมื่อใด ข้าพเจ้าก็ต้องแต่งด้วย เพราะข้าพเจ้าคือสามีคนที่สองของนาง
ว่าอะไร
ชงนีชูหันไปมองออริน นางยักไหล่แววตาอับจนปัญญาอยู่บ้าง ชงนีชูมีวาจาต้องการกล่าวมากมาย แต่ไม่อาจกล่าวออกไปหมดสิ้น จำใจยอมรับสภาพที่เกิดขึ้น ฝนกระหน่ำตกลงมาจากฟากฟ้าไม่หยุดหย่อน วันนั้นเมื่อ10 ปีก่อน แสงแดดเจิดจ้าปานจะเผามอดไหม้ เมื่อฤดูแล้งผ่านไป ฤดูฝนก็เวียนมา
กระท่อมหลังนั้น จะอยู่ได้อีกกี่ปี
ชงนีชูทอดสายตามองกระท่อมที่เปี่ยมไปด้วยความรักและความหมายอันยิ่งใหญ่สำหรับมัน ก่อนจะเอ่ยขึ้นมา กระท่อมนั้นจะอยู่นานนับร้อยปี หากมันอยู่ในใจของเรา นักฆ่าดัชนีอสูรตอบคำถามชงนีชู พายุฝนกระหน่ำลงมาราวกับท้องฟ้าจะแยกออกจากกัน เอาล่ะครับคุณผู้ฟังก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องมหากาพย์เทพมรณะ part นี้นะครับ ฟังจบแล้วขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันมาจนจบคลิป แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ